แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้นะคะ เฮลั่นค่ะ รับเงินอีกแล้วล่าสุดนะคะ 12 กันยายน 2565 นี้ค่ะ เริ่มจ่ายเงินทดแทนกรณีเจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพตายว่างงานผ่านระบบพร้อมเพย์แล้ว ส่วนใครจะได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินบ้างนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 12 กันยายน 2565 เป็นต้นไป ติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องและที่สำคัญค่ะ โอนตรงเข้าบัญชีกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารในการจ่ายเงินให้กับคุณผู้ชมที่อยู่ในส่วนของกลุ่มประกันสังคม ซึ่งล่าสุดค่ะวันที่ 12 กันยายน 2565 ที่จะถึงนี้ ทางสำนักงานประกันสังคมจะมีการเริ่มจ่ายเงินทดแทนกรณีเจ็บป่วย คลอดบุตร ทุพพลภาพ ตายว่างงานผ่านระบบพร้อมเพย์แล้วนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารเป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากทางสำนักงานประกันสังคม มีการเพิ่มช่องทางในการจ่ายเงินประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม ในกรณีเจ็บป่วย กรณีคลอดบุตร ทุพพลภาพ ตาย แล้วก็ว่างงานนะคะ ให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 และก็มาตรา 39 ค่ะ และก็ผู้มีสิทธิ์ผ่านระบบพร้อมเพย์โดยจะเริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ 12 กันยายน 2565 เป็นต้นไป เพื่อเพิ่มความอำนวยสะดวกความรวดเร็วโปร่งใส แล้วก็ลดความผิดพลาดค่ะ ทั้งนี้นะคะคุณผู้ชมโดยผู้ประกันตนค่ะ ไม่ต้องยื่นสำเนาหน้าบัญชีเงินฝากธนาคารกับทางสำนักงานประกันสังคม ในกรณีให้การขอรับเงินประโยชน์ทดแทนนะคะ แต่ต้องลงทะเบียนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนกับทางธนาคารที่ผู้ประกันตนเปิดบัญชีไว้ทุกธนาคารค่ะ ทั้งนี้นะคะ ผู้ประกันตนสามารถยื่นเอกสารรับประโยชน์ทดแทนได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกจังหวัด หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ 1506 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ นี่คือข่าวประชาสัมพันธ์เริ่มพรุ่งนี้แล้วนะคะคุณผู้ชม 12 กันยายน 2565 ประกันสังคมเริ่มจ่ายเงินทดแทนกรณีเจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพตายว่างงาน ผ่านระบบพร้อมเพย์ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ